สวัสดีครับ ทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับเสร็จแล้ว EC 60 EC 60เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ครับ ช่วงล่างของ PSK BURIRAM ได้วิ่งแล้ว รับมาเมื่อวันอาทิตย์ วันพุธก็เสร็จแล้ว เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไปส่ง เลือกตั้งเสร็จเดี๋ยวไปส่ง